ฆาตกรคนไหนก็ช่างเจอเซตนี้เข้าไปอ่ะมีร้อง
เอา
เอ้าใครไม่ใส่เจ็บมา
กูกู
ผมใส่เจ็บมา
บ้านฟ้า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 
ผมใส่เจ็บมาผมผม
กระต่าย
ผมซ่อมแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหกระต่ายเหรอถามจริง
ไวจัดดูดิไวจัดเครื่องนึงแล้ว
ปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว
รอบแรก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 กูกดไม่โดนด้วยเฟืองอะ
โอ้โหยาวมาเลย
ปั่นแล้ว ปั่นแล้วปั่นแล้ว
ก็กดรอบสองโดนอะ
ยังเดินไม่ถึงครึ่งแมปเลย
ปั่นแล้ว เสร็จแล้ว
นี่มันนี่เครื่องนี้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 ตามผมมาตามผมมา
ไปไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว กระต่ายมันจะมาหาเราเป้า
มีคนเอาเจ็บ มาถึงเจ็บเหรอโหดเกิน
ผม ผม ก็ผมมั่นใจในฝีมืออยู่แล้วอ่ะมาอุ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
มาตี้นะมาตี้นะอย่านะ แผนเสียหมดนะ เอาละครับจังหวะนี้ ผมบอกเลยว่ายังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ
ไอเบนต้องกลับไปเล่นบ้านเล็ก
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผม หนึ่งนาทีแล้วเรา
เราวิ่งออกเราวิ่งออกหลังไอ้ก๊อฟไปเลยนะ
เราเสร็จไปสองเครื่อง
ขอบขอบไปขอบขอบ
ฆาตกรมันช็อกปะ
จะรู้ได้ยังไงอะ
เบน save เบนเบน save ได้ save นะ
มามาครับผม
ใช้ไม่หมดหรอก
กำลัง
จริงๆ
กำลังปั่นเครื่องสามเฮ้ยแต้มแต้มปั่นไฟตันแล้ว
ใช่
คือเปได้เปได้เลยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้หนึ่งนาทีครึ่งนะหนึ่งนาทีครึ่งเราจะเสร็จเครื่องที่สาม
เสร็จไวเกินหนึ่ง
โอ้โห
หายแล้วครับหายแล้วครับ
นาที
เฮ้ยทำไมหายเจ็บอ่ะ
เอ้า save ไง
โอ้โห
save ไง
มีของดีเหรอ
save ดีรออะไร
มีของดีเหรอ
ไอ้เบนขึ้นเครื่องที่สี่แล้วเนี่ย
โอ้ย
เออรู้เรื่องได้กับอยู่กับผมยาวๆเลย
สเนป สเนปจุกห้าเครื่องมาเนี่ยอะโหล ของจริง เอาละครับตอนนี้ครับ
สามนาทีจบอ่ะเกมเนี้ย
กำลังจะเข้านาทีที่สองครับผม กำลังจะเข้านาทีที่สองเราปั่นเครื่องที่สี่ครับผม ทำ
ถ้าไม่มีคนทำระเบิดเครื่องแรกนะมันไวกว่านี้อีกนะ
มันไวกว่านี้โอ้โห
โซโฮไม่น่าทำระเบิดนะเมื่อกี้
โซโฮไม่ตั้งใจเล่น
อะไรไม่ได้ทำไม่ได้ทำระเบิดนะมั่ว
จบเลยไม่ตั้งใจเล่นเลยโซโฮทำเครื่องระเบิด
โอเคครับเครื่องที่สี่ครับผม
แม่งหลอนแล้วกูว่าจอดเนี้ยมันหลอนแล้วมันบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ประตูประตูอยู่ข้างข้างหลังเห็นป่ะประตูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแล้วเห็นแล้วเครื่องที่ห้า
เอาแล้ว
จานเจเดี๋ยวเดี๋ยวจานเจเตรียมไปพอ
อยู่เครื่องที่ห้าอยู่
เครื่องที่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเตรียมไปเปิดเลย
เครื่องที่ห้า
เบนมีอดีใช่ป่ะ
ไอเบนต้องโดนตีก่อน
เครื่องที่
ใช่ใช่แป๊บนึง
ต้องต้องยอมโดนตี
ห้า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เครื่องที่ห้าคลิปนี้ครับผมสองนาทีสามสิบสี่วินาทีครับตอนนี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
การไปประตูเลยเบนเบนโดนได้นะ
จาน จานไปจานไปจานไป
อ่ะให้เราติดละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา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 แล้ว
ติดได้ติดได้
เออติดแล้วติดแล้ว
รอแล้วเอายัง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 
เชี่ยเหรอ
เปิดยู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 
เบน
ไม่โนวันปะเนี่ย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
จุกเด็ก
เปิดยู
จุกเด็กจุกเด็กนะ
จูเด้
จุกเด็ก
ไม่รู้โน
ออกมา
บ้านใหญ่อะ
วันหรือเปล่าเอาไปก่อนหนึ่งวัน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
จุกเด็กบ้านใหญ่จุกเด็กบ้านใหญ่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มาแล้ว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 
มาแล้วเหรอบังบังให้หน่อยบังกระสุนให้หน่อย เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เบนมาเบนอยู่ไหน
ไม่ไปไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไปไม่ได้ใจเย็น
เปิดแล้ว คลิปนี้ครับผมสามนาที ผู้ชมดู
ไม้วัวเบนอยู่ไม้วัว
dash โชว์ไปหนึ่ง step dash โชว์ไปหนึ่ง step dash โชว์ไปหนึ่ง step สามนาที อยากให้ developer มาดูอ่ะคลิปนะ แล้วแบบไปคุยกันอ่ะแบบประชุมอ่ะแบบนัด meeting ประชุมกันเลยแบบเอ้ยจะเอายังไงดีกับเกมนี้
ประตูอยู่ไหนนะ
มันใหญ่
อยู่ลูกเด็กบ้านใหญ่
บ้านใหญ่บ้านใหญ่จุกเด็กบ้านใหญ่
แป๊บนึงนะ
เวลาเวลาที่เราเปิดเสร็จห้าเครื่องเนี่ยมันเท่าไหร่สองนาทีกว่า
สองนาที
เหรอ
บอกแล้วมาแล้วเบนมาแล้วเบนมาแล้วเบนมาแล้ว
สองนาทีห้าสิบวิ
มันมีโนวันเปล่าวะ
เบนมาแล้ว
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก อยู่ไกลมึงด้วยน่ะ
ไม่มีหรอก
ฆาตกรมันงงว่ะอุ้ยมันตาเรืองแสงมาเลย
ไม่มี
เห็นช้าไม่มีหรอก
เรียบร้อย เรามาฟังคอมเมนต์
อุ้ย โนวัน โนวันปะน่ะทำไมกูโทรตีเดียวลง
โนวันเหรอ
ดีนะที่เราออกก่อน เรามาฟังคอมเมนต์จากฆาตกรกันดีกว่านะครับผม
คนจีนเหรอ
แต่มาพัน
โนวันจริงๆด้วยเบน
ฆาตกรแต่ว่าพัน
พลังแห่งการปั่นไฟ
ประเทศอะไรวะน่ะญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นเฉย
อุ้ย คนญี่ปุ่น
ร้องร้องเลยอาริกาโตอาริกาโตอย่างไรอาริกาโต
ห้าพัน
อาริกาโตโกซามัส
ดูดิคือแม่งเร็วจริงอ่ะโหแบบปั่นสามอ่ะ
นี่
เกินไป
perk เนี้ย
ขนาดใส่เจ็บใส่เจ็บใส่เจ็บมาให้คนเดียวนะ
สองคนนะ
โอ้โห
ไม่ถ้าถ้าถ้าเจอคนดักเขาก็จะไม่ไล่เบนไงจากการมาเป็นไล่มึงกูจานเจแทนเนี่ย
ถูกต้อง
เลิก
โอ้โหจริงๆมันมีวิธีนะวิธีทำให้ฆาตกรไล่เบนซ์ชัวร์เบนซ์เอาเบนซ์
อยู่บ้านเล็ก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 
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
เบนซ์ต้องเอา perk ตายง่ายมา
โอ้โหด็อกเตอร์
บ้านเล็ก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 
ผมอยู่บ้านเล็กผมอยู่บ้านเล็ก
มามาผมหมายวัว
บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กกันแล้วอยู่บ้านเล็กกันแล้วไป มาแล้วครับผม
เฮ้ยเขาเดินไปทางเขาทางเดินไปทาง
โดนว่ะ
เฮ้ยเขาไม่ไล่
เฮ้ยทำไม
ไหนเห็นป่ะ
อย่าสิ
บอกแล้ว
ไล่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 อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องเครื่องนี้จะปั่นเสร็จแล้ว
บ้านบ้านเล็กเสร็จแล้วบ้านเล็กเสร็จแล้ว
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องอยู่กับผมเล่นได้เล่นได้
ไปหลังจานเจก๊อฟ
ก็เฮียแล้วมันมาแล้ว
เล่นได้
มันมา
ไม่ไม่อยู่กับผมอยู่กับผม
ไปหลังจานเจมานี่นี่นี่
โอ๊ย
อยู่กับผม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 เล่นได้
ใช่เหรอ
ไม่มาไม่มา
เล่นได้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 
โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
โอเค เอาเครื่องนี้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 
<laughs> ยกขยงหกโมงเช้าอ่ะครับ มาครับ โอ้โหโอ้โหนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงฆาตกรบอก นี่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ดูดิ
โอ้โห
อุ้ยมันเอาช็อตไก่มา
จะสองเครื่องแล้วจะสองเครื่องแล้ว
ตอนนี้หนึ่งนาที
อยู่กับผมอยู่กับผมได้อยู่ได้อยู่
เบนเบนมึงพับมึงพับมึงพับ save ไปเลยนะเวลาเดิน
เอ้ยไม่มีไม่มีไม่พับเซฟกูได้อยู่กูได้อยู่
เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมทำไม ทำไมที่หน้าจอผมมันยังเป็นห้าเครื่องอยู่เลยวะ เออสามละ
สามแล้วสามแล้ว
นี่ไง
ตอนแรกเมื่อกี้มันเหมือนเหมือนมันบั๊กอะมันค้างอยู่ที่ห้า
เบนต้องเล่นบ้านเล็กแถวไม้วัว
ไปบ้านเล็กได้เลยไปบ้านเล็กได้เลย
ผมไปบ้านฟ้านะผมไปบ้านฟ้านะ
โอเคได้ไปเลยไปเลยว่างๆว่างๆว่างๆ
เออมาเลยบ้านฟ้าเลยบ้านฟ้าเลย
ดูครับเขาวิ่งไล่กันอยู่ตรงนู้น
จะเอาตรงไหนแทรกโฆษณาวะ
<laughs>
<laughs>
ผมว่าน่าจะทักสี่คลิปว่ะ
อยู่กับผม
ไปไป
โอ้ยเหี้ยสู้ยังไงวะน่า
ไปไป
เราน่าจะได้ก่อนเปิด
killer
เฮ้ยตีอะไรตีอะไร
คลิปว่ะ
ตีอะไรตีอะไร
ถ้าผม ถ้า ถ้าผมเป็นฆาตกรผมหยิบบุหรี่มาดูดแล้ว
หลังโดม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  เบนเบนอยู่ในโดมนะไม่ต้องมาโดมนะ
เออเฮ้ยได้บ้านฟ้าอยู่เลยยาวๆอ่ะ
ถ้าผมเป็นฆาตกรผมหยิบบุหรี่มาดูดแล้วจริงๆตอนนั้น <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไปไปไหนไปไหนเพื่อนกูอยู่นี่
ตอนนี้สองนาทีนะครับผมสองนาทีสิบวิ
ไอเบนให้มันตีสักทีไอเบนไอเบนให้มันตีสักทีเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่เอา
อยู่กับผมโอ้โห
เออ
อะไรอยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่ ยาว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 
เดี๋ยวอะดรีนาลีนก็ติดให้มันตีไปก่อน
เฮ้ยเปิดตีวะเปิดตีวะ
ฆาตกรบอกเครียดว่ะทำไมรู้สึกคิดเครียดวะ นี่เอ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยโอ้โห skill check skill check เกิด
กูจะเสร็จอยู่แล้ว skill check สวยครับ
ไม่รู้หลังโดมหลังโดม
อันสุดท้าย นี่ไงมาตรงนี้ตรงนี้
ซ้าย
ใกล้ประตูนะประตูอยู่ประตูอยู่บ้านใหญ่สองอัน
เอ้ยตีไม้ตีไม้ตี
รู้เรื่อง
เฮ้ย
ไม้โมโห
เบนเบนเบนโดนตีได้เบนโดนเบนโดนตีได้นะเบน
ทำไม
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
โอเค
skill check เกิดขอบขอบ
เสร็จ
ห้าสิบแล้วห้าสิบอุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ปั่นระเบิดอ่ะ
คลิปคลิปก่อนเร็วกว่านี้ว่ะ
เบนเบนจะแตกนะ หกสิบเบนหกสิบ
เอากูมาฆ่าปะเนี่ยไรดิเสร็จยังอ่ะ
หกสิบ
อีกห้าสิบ
จะเสร็จแล้วเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เอ้ยตีอะไรตีอะไร
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วยิ้มหน่อยจะเสร็จแล้ว
เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ
ได้อยาก
ตายยากแล้วเหรอ
ผมไปแล้ว
ไปไปอาจารย์จะไปเปิดไปเปิดไปเปิด
ไปแล้วไปแล้ว
ผม Die Hard มาแล้วผม Die Hard มาเปิดประตูผม Die Hard มาเปิดประตู
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
เอางงงง
เปิดประตู
กระโดดกระโดดออก
หลังบ้าน
งงงง
จุกเด็ก กระโดดออกจุกเด็กมา
งง งงงง
หลังบ้านใหญ่อย่าเพิ่งโดดมานะยังเปิดไม่เสร็จนะสิบนาทีสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยที่ดูพันปะวะ
เฮ้ยเราสามนาทีกว่าว่ะคลิปเนี่ย
เบนอยู่ไหนวะอุ้ยเบนอยู่นี่เบนเบนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่งมาทางนี้นะกูเปิดประตูให้อยู่ใกล้ๆมึงเลย
คลิป คลิปนี้ไม่น่าได้แทรกโฆษณาว่ะดูทรงแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เบนมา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 
แป๊บนึงแป๊บนึงต้องเล่นไม้ก่อนไม่รู้มีโนวันเปล่าอ่ะ
เออ อยู่แมททึบอะประตูอยู่ข้างๆแมททึบอะ
มาร์ตี้แล้วเราเราเราถอนเสาเอาแต้มป่ะเราถอนเสาเอาแต้ม เฮ้ยกล่องเครื่องมือที่ผมเอามามันถอนเสาไม่ได้
ออกออกออกเลยออกเลยออกเลยอย่ารู้คะแนน
อ้าว
มาแล้ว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 
มันออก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 เร็วเลยอย่ารู้คะแนนมัน
ออกเลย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 ทุกคนทุกคน
มันคนแค้นมันแค้น กูว่าโดนด่า
เดี๋ยวเราเรามาดูดีกว่า
โมลิเปล่า
อุ้ยเจ็ดพันแต้มมันเยอะอยู่นะ
ไม่ได้เอาโมลิมา
เฮ้ยอ๋อมันมันมันคะแนนช็อตไง
ทุกคนแยกออกจากกันแต่เราเอาเกิดด้วยกันมาไง
มา
เหี้ยเช่นมัน
ขอฟังคอมเมนต์จากฆาตกรหน่อยครับ
ฆาตกรต่างประเทศ
กรรมกรบอกคอมคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
คนที่
เฮ้ย
คนที่
จีนเหรอผีจีน
แม่งโหลดโปรแล้วโหลดโปรมันบอกตาด้านเดี๋ยวเจอกู
นี่ ไม่
ผีจีนรอบ
ไอ้ที่ไอ้ที่ต่อไปอะสวยเราไม่สวยแล้วเราคงไม่เจอ
รอบนี้เจอผีจีนเฉยอีก
ดีแล้วดีขึ้นเยอะมากนะไกลขอบคุณมากอะ
อีกตาไหมมาตี้อีกตาอีกตาอีกตาปะ
มาก
มันไวไปวะมาตี้
อะไร
จะไม่ครบสิบนาทีอีกเหรอ
เออยังยังไม่ครบสิบนาทีเลย เกมที่สาม
เฮ้ยด่านเดิมเลยปะเนี่ย
ใช่
ทานทรมานอุ้ย
ทานทรมาน
เราเกิดด้วยกันสี่คนเลย
ด่านเดิมด่านเดิมด่านเดิมไป
โคตรเลย บ้านฟ้าบ้าน
เบนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
ฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้า
killer อยู่ไหน killer มาแล้วมาแล้วเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ไม่ใช่หรอ
มาแล้วบ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามันไม่ไล่ผมแน่
น่าจะไล่นะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้เราเราเราทำเวลาช้าไปแล้วมันข้ามหน้าต่างออกทางนี้ไปไป
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคน ทุกคน
เอาไอ้เหี้ย
วิ่ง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 
ออกขวาออกขวายาวออกขวายาวออกขวายาวขวายาวขวายาว
ออกมาแล้ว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 เบนซ์เลยนะเบนซ์วิ่งยาวแล้วนะ
ขวายาว ขวายาวขวายาว
อยู่กับผมไม่ปิดหน้าต่างให้มันทิ้งมันทิ้งมันทิ้งมันไล่มันไล่คนเจ็บมันไล่คนเจ็บ
วิ่งยาววิ่งยาว
ชิบหายแล้ว
เอาเลย ใครอะใครเมกวะ
ไปดิกู
ชิบหายแล้ว
กูวิ่งยาวแล้วนะใครจะเล่นใครจะเล่นเล่นเลยตรงนั้นอะ
อยู่กับผม
<laughs> พี่พี่มาบ้านใหญ่มา
ระเบิดเวลาอ้า
พี่มาบ้านใหญ่มา
จานไม่พับอาจารย์จานต้องพับแล้วเมื่อกี้
ระเบิดเวลา ช่วยกูด้วย
อยู่กับผม
ระเบิดเวลา
ผมปั้นอยู่บ้านผมผมปั้นอยู่บ้านใหญ่เสร็จแล้ว
อยู่กับผมกำลังไปบ้านฟ้ากำลังไปบ้านฟ้าขอบ้านฟ้าขอบ้านฟ้าขอบ้าน
โอเค
ได้ได้ได้ผมผมวิ่ง
ฟ้า
ไม่ไม่อยู่โดมอยู่โดมกูอยู่โดม
ออก ผมผมวิ่งออกผมวิ่งออกอ้อมจากบ้านฟ้า
สองคนก็ไหวนะพี่ดูดิ
ได้อยู่
ผมอ้อมจากบ้านฟ้าออกมา
สองคนก็ไหวอ่ะ ไปไปไป
ผมระเบิดเวลาว่ะ
ป่าก๊อก
นี่ตรงนี้จานอยู่ไหนวะน่ะ
ผมบอกแล้วผม ผมกำลังวิ่งไปโดมผมกำลังวิ่งไปโดมทุกคนอยู่ไหน
เลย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 ออกมาขอบแมป
อยู่ข้างๆโดมข้างๆโดมครับ
ข้างๆโดมโอเครู้เรื่อง
ซ้ายโดมซ้ายโดมซ้ายโดมหันหน้าเข้าโดมซ้ายโดม
โอเคได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ผีมันมาเจอเราอ่ะ
นี่ขนาด ขนาด ขนาด
อยู่กับผมอยู่กับผมเล่นได้เล่นได้
ขนาด
มีธา
เล่นได้
ธานา
นามันมีธานามันไม่ช่วยหรอก
มันมีธานา มันมีชาดโบเบีย
ขนาดธานานะเนี่ย
เขาบอกว่าเด็ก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 บอกว่าผมอ่านชื่อ perk นี้ไม่เคยถูกเลยวะ
ทำไมวะ
มันอ่านว่าธานาโบเบียใช่ปะ
จานเจอ่านว่าอะไร เออถูกแล้ว
เออก็ถูกปะวะมาร์ตี้มันอ่านว่าอะไร
ธนาโฟโพเมียเออ
ธนาโทโฟเบีย
เออน่ะผิดผิด
มันก็ถูก
ผิด
ผิด
ถูกคือธานาโบเบีย
ข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยอยู่ไหนวะเครื่องอะ
ข้างหน้าข้างหน้า
อยู่ไหนอะไอ้เบนอยู่
ไอแมท
นี่ไงข้างหน้านี่ไง
ไหนตอนเนี้ย
เบนซ์เบนซ์อยู่ไหนเบนซ์
แถวแถวบ้านเล็กเปล่า
เบน
แย่แล้ว
เบนไปโดมได้เลยเบนไปโดมได้เลย อ่าระเบิด
ไอ้ที่ทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ตันวะ เมื่อกี้ต้องให้ตันนะเว้ยอะไรวะ
<laughs>
มันมาแน่เลยว่ะบาร์บีคิว
ระเบิดเวลา
ไอ้ชื่อเมื่อกี้คือแบบต้องให้ตันอะ
ใช่
ไม่สนละจะเอาให้เสร็จอะ
ทันป่ะเครื่องนี้เสร็จป่ะ
ไปนะไปนะ
ใครลุกก่อนแพ้ผมพูดเลยใครลุกก่อนแพ้เครื่องเนี้ยใครลุกก่อนแพ้
กว่ามันจะมาถึงเราเสร็จก่อนแล้ว
ใครลุกก่อนแพ้ผมพูดเลยนะ
เปิร์แมวมองมาแล้ว
ผมพูดเลยนะใครลุกก่อนแพ้ ลุกพร้อมกันเว้ยลุกพร้อมกันเว้ย
มันดึงกูมันดึงกู มันดึง ไอ้ยตายยาก
<laughs> ระเบิดเวลาอ่า
อุ้มอุ้มอุ้มขอรู้ว่ามีลูกขออุ้มอุ้มเบนซ์กูช่วยนะ
มาเร็ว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 
เราอุ้มเราอุ้ม
กูมาแล้วมึงใจเย็นๆดิไอ้เหี้ยกูวิ่งได้เร็วสุดแค่นี้แหละ
ช่วยเลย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  มันไปมันยกเลื่อยมันยกเลื่อยมันยกเลื่อยขึ้นชูแล้วหมุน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 
ทันปะวะ ทัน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 มันมันไปไปไหนไม่รู้ไปไหนไม่รู้
ทันทันเดี๋ยวกูล้มให้กูล้มให้กูล้มให้ไปกูไป
มา
ไปเลยไปเลยไปเลย
มามามา
เกี่ยมาทางนี้มา
ปั่นในบ้านฟ้าปั่นในบ้านฟ้ากูปั่นในบ้าน
โอ้โหดึงโคตรไว
มันฟ้า
ฟ้าปั่นในบ้าน
ไม่ได้มันมามันมา
มันฟ้า
มันมาไปไปมันมามันมา
มันมา มันมากูไหวกูไหวกูไหว
ยังไงอะ
<laughs> ยังไงอะยังไงอะ
ยังไงเราอะเรา
ไว้วัวอยู่กูไว้วัวอยู่กูไว้วัว
เราเราจะไปปั่นบ้านเล็ก
ไม้วัวใช้ไม้ไปแล้ว
มาตี้ มาตี้
เออไม่เป็นไร
มาตี้เรายังไง
เชื่อใจกูดิ
มาตี้เรายังไงดี
ปัดบ้านฟ้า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 
เข้าบ้านฟ้าแล้วเข้าบ้านฟ้าแล้วเข้าบ้านฟ้ามาแล้วนะระเบิดเวลานะ
เฮ้ยบ้านฟ้าเหรอ
ผมอยู่บ้านฟ้าผมอยู่บ้านฟ้า
ไม่ไปไม่ไม่เข้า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 
ไม่เข้าอ่ะแต่มันมา
ระเบิดเวลา
เฮ้ยมันไม่มามันไม่มา
ไม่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 อยู่กับผม
ปาร์ตี้ไปมุมนู้นเออดี
ใช้ไม้ไปแล้วนะแม่แม่แม่ตรงนั้นมีไม้แล้ว
ใช้เลยเปไปเลยเปไปเลย
เออเออกูฉีกกูฉีกมาแล้วนี่ไงฉีกมาโดมแล้วนี่ไง
เปไปเลย มันมีธานาไงเปิดแกะอุ้ย
อยู่กับผมอยู่กับผม
มาตี้มาตี้มาตี้
ระเบิดเวลา แต่
มาตี้ร้องเพลงระเบิดเวลาให้ฟังหน่อย มาตี้ไม่ร้องเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
สเนปสเนปร้องเพลงระเบิดเวลาให้ฟังหน่อย
ไม้ล่ะไม้ล่ะ
ผมร้องไม่เป็น
โอ้ยไม้ไม่มี
โอ้โหไม่มีใครร้องเพลงเป็นเลย
รอบๆนี่ไงนี่ตรงนี้ตรงนี้
พวกคุณไม่เดอะสตาร์กันเลยวะ
กูพับไม้
ผม
ใช่
ก่อนแล้วกัน
เดอะวอยผมเดอะวอย
ไปยังวะ
เออคุณไม่เดอะสตาร์คุณเดอะวอยเหรอ
<laughs>
<laughs> โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เละเทะเละเทะเลยมาร์ตี้มาร์ตี้
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดเวลา
โอ้ว่าไม่ดีแล้ว
ไม้ไม่มีไม้ไม่มี
เฮ้ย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 ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ล่วงล่วงล่วง
ดีดีเอาปันปันปัน
กูบอกแล้วว่าไม่ดีแล้ว
เอ้ย
ใครลุกก่อนแพ้ใครลุกก่อนแพ้
ปั่นให้เสร็จดิปั่นให้เสร็จดิ
ใครลุกก่อนแพ้
มันไม่เสร็จมันมันระเบิดเมื่อกี้
โอ้โหจบแล้ว
ทันปะวะเนี่ย
ทัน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 ใครลุกก่อนแพ้
เฮ้ยเสาติดแขวนแล้วนะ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 
อ๋อมันติดทานาเลยปั่นช้า
แขวนแล้วนะแขวนแล้วนะแขวนแล้วนะ
ไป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 ข้างในแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผมแพ้แล้วแพ้อย่างนั้นแพ้แล้ว
<laughs> ระเบิดเวลาผมล่อให้ผมล่อให้ผมล่อให้ผมล่อ
เอาจานเจแตกจานเจแตก
ก็ไปก็ไปเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ให้ ผมล่อให้ผมล่อให้
ไม้ตอนนั้นไม่มีไม้ต้องบ้านฟ้าต้องบ้านฟ้าต้องเข้าต้องเข้าบ้านฟ้า
ผมล่อให้ ผมล่อให้อ่ะครับ ผมล่อให้ผมผมจุกขอบแมปผมจุกขอบแมปให้
ปั่นไหม
ผมจุกขอบแมปอะครับดูผมจดจำนำไปใช้ทุกคนน้องๆหนูๆ ระเบิดเวลา
มันไม่มีโมลีไม่มีโมลี
<laughs> ไม่มีโมลิครับ ไม่ได้ลง basement ครับ
แล้วไม่ใส่อะไรเอาวะ
ผมเปิดบ้านใหญ่อยู่นะ
เออเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มันเลื่อยมันเลื่อยมันเลื่อยไปตรงคนคนคนเปิดประตู ตรงคอกวัวไกล
มาหาผมมาผมบ้านใหญ่
ๆช่วยผมได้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 
ช่วยให้ช่วยให้ช่วยให้
อยู่กับผมบ้านใหญ่
ผมคือระเบิดเวลาวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีไม้
ระเบิดเวลา <laughs> เฮ้ยคลิป
เฮ้ยตัวนี้ไม่มีไม้เลย
เปิดอยู่ตรงไหนเปิดอยู่ตรงไหนเปิดอยู่ตรงไหน
ไม่ใช่ ผมเนี่ยเปิดใกล้ๆที่จานเจล้มอ่ะแม้ที่ที่ที่ปั่นกันเมื่อกี้ล่าสุด
อ๋อโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่อง ระเบิดเวลา
เบนซ์อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กับผมแม่เทพตรงบ้านฟ้าเฮ้ยมึงเดินเร็วจังวะ
โอ้โห
ฮิวฮิวฮิว
มึงออกได้ปะวะน่ะ
มา
ชิว
<laughs> ฮิวมันฮิวไม่ได้โอ้โหมาร์ตี้เลือกเถอะ ทำไมมาร์ตี้เล่นเงียบจัง
ไอ้เบนซ์อยู่ไหน
แม่เทพ
เฮ้ยถอนเสารอบๆถอนเสารอบๆนี้ไว้ก็หนีเก้าเก้าก่อนเก้าเก้ารอบๆเนี้ยเผื่อไอ้เบนซ์วิ่งมาถ้า
เปลี่ยนเกมแล้ว
กล่อง
ล้มมาได้
กล่องกล่องผมถอนไม่ได้กล่องผมถอนไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้เอากล่องถอนเสามา
กล่องผมหมดไปแล้ว
กล่องหมดไปแล้วเหรอ
มาออกได้ปะวะ
ยังไงเราเราออกเลยปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สเนป
เก้าเก้าแล้ว
<laughs> เราอยู่เราก็ช่วยเราให้เขาไม่ได้
ถอนไม้ถอนถอนไม้หมดก่อน
ยืนให้กำลังใจก่อน
ได้ไม่เยอะ ยืนให้กำลังใจ
ประตูอยู่ไหนวะ
ยืนเชียร์ยืนเชียร์แขกกัน
อยู่ตรงที่มึงปั่นเครื่องสุดท้ายเมื่อกี้แหละ
กูไปไม่ได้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 กูไป
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันมามันมามันมาหาเรามาเรามา
ไปได้
ไม่ได้
มาเรา
ไปได้
end game end
ต้องขังมัน
ไป
game
บ้านฟ้าต้องขังมันบ้านฟ้า
end game จะจบแล้ว end game <laughs>
ขังแล้วกูขังแล้วกูขังแล้วกูขัง
ขังขังมามามา
มา
แล้ว
มามา
กูขังแล้วกูขังแล้ว
มามาระเบิดเวลา
ใครมีตาย่างไว้หลบเรื่อยมัน
ผมผมผมมี
กูมีกูมี
ผมมีตายยาก
มันเลี้ยวมาไม่ได้ออกได้เลย
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
สวย
นานเกินรอบเนี้ย
ระเบิดเวลา เฮ้ยรอบนี้เราใช้เวลาเจ็ดนาทีครึ่ง
เขาคิดเขาเขาเขาคิดถูกที่เขาไม่ไล่เว้ยไม่ไล่เบน
เออแต่เขาคิดถูกแหละเขาแบบอะไรนี่ไอ้พวกเนี้ย
เสียโอริโอ
คลิปเตอร์ว่ะ
เฮ้ย
กูว่า
เสียโอริโออ่ะ
คลิปลงไม่ได้แล้วคลิปลงไม่ได้แล้ว
ลงได้ไม่มีปัญหานี่โอริโอ อันนี้ซูพีมด้วยเนี่ยโอริโอซูพีม
ทุย
โอเคแยกย้าย
ยับจัดจบเป็นที่เรียบร้อยครับผมการปั่นไฟอาหารการรามมาก่อนเร็วที่สุดในจักรวาล
Okay.